เยี่ยมเลยครับหนึ่งแอร์ก็เย็นฉ่ำ การเหยียบออกตัวอะไรก็แตกต่างกันเลยครับ คือไม่ต้องกลัวนะครับในการใช้รถไฮบริดสิ่งที่ตัดสินใจที่มา BLU-VOLTZ นะครับ ก็คือพอโทรมาแล้วเนี่ย แล้วก็การแนะนำที่ดีก็เลยตกลงที่แบบ BLU-VOLTZ เลยครับ
ก็ รถพุ่งขึ้นค่ะ คือคล้ายว่าเหยียบคันเร่งแล้วมันไม่อืดแล้วอ่ะมันก็เร็วขึ้นพุ่งขึ้น คือฝากร้านนี้ไว้ด้วยค่ะ ถ้ามีใครสนใจก็ติดต่อร้าน BLU-VOLTZ ได้ค่ะ
รู้สึกประทับใจนะคะในการบริการของ BLU-VOLTZ นะคะ ราคาตรงเนี้ยมันโอเคแล้วมันก็คุ้มค่า แล้วก็มีการรับประกันถึง 3 ปี ก็คือทำให้เรามั่นใจขึ้นค่ะ
หลังจากที่มาติดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ไปทดลองขับมานะคะ การเปลี่ยนเร่งแซงการออกตัวอะไรเนี่ยลื่นขึ้นคล่องขึ้นเยอะเลยค่ะ ถ้าใครใช้รถไฮบริดตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ เรามีทางเลือกให้หลายทางโดยเฉพาะของที่ BLU-VOLTZ นี่ให้บริการดี แล้วก็ให้รายละเอียดดีมาก แล้วก็ ฝีมือมาตรฐาน มีการตรวจสอบก่อนมอบรถให้เราอย่างดี ให้ความมั่นใจมีการรับประกันให้ด้วยค่ะ ก็ถ้ายังไงเพื่อนๆที่ใช้ไฮบริดมาใช้ที่บริการที่นี่ ได้ราคาที่ย่อมเยาวกว่าที่อื่น แล้วก็ให้บริการดีมั่นใจค่ะ
ดีขึ้นชัดเจนครับดีขึ้นชัดเจนก็รู้สึกว่าเร่งติดเท้าขึ้น นะครับแล้วก็ความเย็น ที่แอร์ทำกำลังความเย็นได้ดีขึ้นนะครับเห็นได้ชัดเจนตอนนี้ BLU-VOLTZ เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับก็ ท่านสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรตัดสินใจระหว่างศูนย์กับ BLU-VOLTZ สำหรับผมตัดสินใจเลือก BLU-VOLTZ
ราคาจากศูนย์แล้วก็จากของที่ BLU-VOLTZ มาผมก็มองว่าตรง BLU-VOLTZ เนี่ยให้ประกัน 3 ปี ผมว่าคุ้มค่ากว่าไอ้ใบเสร็จของศูนย์ที่รับประกันแค่ประมาณ 20,000 โล หรือว่าไม่เกินปี ผมมองตรงนี้คุ้มกว่า แล้วก็มันมีอาการที่มันดีขึ้นกว่าเดิมแหละเราขับมันดุเราก็จะรู้ว่าไอ้ ไฮบริดที่มองว่าอืดอืดหรืออะไรอย่างเงี้ยพอเราแตะขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยมันไปตามเท้าดีนะ
อ๋อดีมากครับ ไปเหยียบบูทปูดเลยครับ
อารมณ์เหมือนแบบ
รถใหม่เลยฮะโอเคร้านนี้แนะนำเลยครับผมดีครับผม